สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนชาว YouTube อัปเดตแฝดน้อยละเวง ยู เอส เอ จ้า มาทักทายสบายดีเพื่อนๆ YouTube จ้า ตอนนี้ได้สองขวบกับแปดเดือนแล้วจ้า กำลังจะพาหลานไปเลาะเล่นสวนสาธารณะ นี่คือ Isabella ตะกี้น้อยๆอยู่ห้องหมอที่ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นที่เพื่อน subscribe ให้
Bear,
ขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อตอนนี้เราใหญ่หลายเติบแล้ว
bear, bear. One, two, three.
Yeah. Isabella ทักทายลูก
One,
ทักทาย
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
เย้ good job
Five.
อ่า Isabella เรานับเป็นแล้วเราเฮียนเก่งหลายแล้ว บรรยากาศอยู่หน้าเฮือนแม่พุทธเด้อจ้า
No.
กำลังจะออกไปกลับมาหา แองเจลีน่า
Three,
แฝดน้อยละเวง ยู เอส เอ จ้า
มาไทยทำหนึ่ง ก่อนการ
และสบายดีก็ลูก สวัสดีค่ะเบแองเจลีน่าเฮ็ดหยัง
โทรศัพท์คอยจะใส่สัตว์กัน
แองเจลีน่าเฮ็ดหยัง แองโจ แองโจเอ้ย สบายดีนะแองโจ แองโจ แองโจเราบ่สบายดีทุกคน ตอนข้อยถ่ายอยู่ห้องหมอตะกี้อะนะวนไปเวียนมาลางคนก็ว่าเบิ่งเวียนหัวข้อยบ่ฮู้จักถ่ายถ่ายบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณที่ผู้ใด subscribe ให้ ขอบคุณทุกกำลังใจ โอ้ยหลานน้อยอาตู เป็นเพื่อนๆเอ้ย ไปด้วยกันเด้อ บรรยากาศดีดีมื้อนี้มันเช้าวันอ่าตอนแลง ตอนบ่ายวันเสาร์วันที่สิบแปด เดือนห้าสองพันยี่สิบสี่จ้า ไปด้วยกันเด้อ <laughs> หลานน้อยนี่คันแขวนั่นน่ะหลานน้อยนี่เนาะคันแขวเนาะ ไปไป go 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 Isabella ไปแล้ว บรรยากาศข้างทาง ร้องเพลงแล้วหลานน้อยร้องเพลงแล้ว
Three,
ว้าวกำลังเห็นคักเนาะ ยามร้อนอยู่ ยู เอส เอ ฮอลแลนด์ มิชิแกนตอนนี้เป็นอากาศที่ดีมากๆเลย อากาศเย็นสบาย
จะปีปีเนี่ยจะปีปี
หลานก็ร้องเพลงไปด้วยจ้า จุ้ยจุ้ย
Ah, don't get water. Ah, ah,
สามีนั่งข้างหลังจ้า สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ
Mm.
คุณสวัสดีเป็นไหมครับ
Mm.
พี่น้องพ่อแม่ทั้งหลาย
Hi, Daddy.
ทำไม
Oh,
โบดอยู่มือเดียว
beer, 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 beer. Oh.
Yeah, good. สเปลล่าบอกว่า โอ้เบิ่งเบิ่งข้างทางคุณนี่คักเด้
Red, J,
โอ้ว้า
Oh, she's
Yeah.
Oopsie, sorry.
ไม่ยังไงใช่
Oopsie, sorry.
Oopsie, sorry. บรรยากาศข้างหลังได้ประมาณนี้ละจ้า ดูข้างหน้านะคะ ถึงยามร้อนมาทีไรซ่อมถนนทุกทีอยู่ ยู เอส เอ จ้า บ้านเมืองเขาซ่อมถนน เพนิดหน่อยก็ซ่อมดีมากๆเลยจ้า ติดไฟแดงจ้าเพื่อนๆ
Yes.
อยู่ที่ต่างประเทศก็จะประมาณนี้ละจ้าเสาร์อาทิตย์พาหลานไปเลาะเล่น ขี่รถชมวิว วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ทำงานทำงาน ตอนนี้มาแวะเอาพิซซ่าจ้า พิซซ่า
Pizza.
พิซซ่าพิซซ่า แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าเพื่อนๆคงจะ Subscribe ให้แฝดน้อยอลเวง ยู เอส เอ ด้วยนะจ้า ขอบคุณมากมายจ้า บ๊ายบายเด้อทุกคน